สวัสดีครับผมช่างใหญ่นะวันนี้จะมาสอนตัดผมทรงสไลด์ปลายตัวยูนะ แล้วก็ข้างหน้านะครับความยาวอยู่ประมาณสัก ริมฝีปากนะได้รับเกียรติจากคุณเหมียวนะครับอยู่รังสิตนะครับปทุมธานีอยู่คุณเหมียวอยู่ช่วงเซียรังสิตปะ
ใช่ค่ะ
นะครับคุณเหมียวเคยบอกว่าอยู่ช่วงเซียรังสิตนะ อย่าลืมพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะครับหลับตาไว้ก่อนผมจะพ่นแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อนะ พ่นไปเลย ฆ่าเชื้อเยอะๆหน่อย นะครับเห็นคุณเหมียวว่าอยากจะได้แบบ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 ที่เอามาจากบ้านนะ นะครับทรงไหนเอ่ย นะครับ ความยาวนะครับ
ยาวกว่านี้นิดนึง private private
นะครับก็ลูกค้าจะได้ด้านหน้ายาวกว่านี้ใช่ไหมเนี่ยตรงนี้ก็อยู่ประมาณปลายจมูกนะ
ไม่ข้างหลังสิ
ข้างหลังเอายาวกว่านี้เป็นรูปตัวยูนะโอเค
จ้ะ เนี่ย
โอเคครับก็ หมายความว่าความยาวจะเอามากกว่าเขาถูกไหม
ใช่
เอาเท่าไหร่อ่ะเอา ก็อากะกำหนดมาเลยพอไหม ออกไปฝ่ามือนึง
จ้ะ
ประมาณกี่นิ้วประมาณสักสี่นิ้ว นะครับ
เอาสีแดงออกโอ้ย
โอ้ยโทษที ใส่หน้ากากอนามัยก่อน นะครับ เดี๋ยวจะตัดสายหน้ากากทิ้งไปเลยดีไหม มันเกะกะจริงๆเลย นะครับ แสกกลางนะครับ แสกกลาง ลูกค้าบอกอยากได้หนาๆเจ้าหนากว่านี้อีกมันจะเป็นไปได้ยังไง
ผมมีแค่นี้
ก็มาไดโวลุ่มเอานะครับไดโวลุ่มเอานะครับ
เห็นไหมปลายแดงอ่ะเอาออกให้หมดเลย
จ้าจ้าใจเย็นขอวีก่อนนั่นตรงจ้า นะครับลูกค้าก็จะเอาผมผมปลายแดงๆที่เป็นสีเก่านะออก ด้วยเขาเบื่อแล้ว ไม่อยากได้แล้วปลายผมที่เป็น สีผมนะ หวีเลย หวีแสกกลางไป ลูกค้าบอกขอยาวขอยาวกว่ากว่าในแบบหน่อยถูกไหมข้างหน้าด้วย
ข้างหน้าเอาเท่ากันได้ไหมอะ
ข้างหน้าได้ ระดับปลายจมูกนะข้างหน้า
จ้ะ
นะครับก็ ของคุณเหมียวแสกข้างไหน
แต่กลาง
โอเคแสกกลางนะ
กลางเป๋ๆหน่อย
อ๋อกลางปีๆนะ แล้วก็ตัดไปเลย นะครับประมาณนี้ เดี๋ยวค่อยมาแสกกันอีกทีนึงแล้วกัน ข้างหน้าตัด หาปลายจมูกลูกค้าก่อนปลายจมูกก็อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ยาวลงไปอีกหน่อยนึง
ยาวหน่อยต่ำกว่านี้ประมาณว่าไหม
ปาก
เอาปากโอเคตัด
อ่ะ
ตัดเป็นอะไร เป็นมุมฉากขึ้นนะ
เยอะเหมือนกันนะเนี่ย
นะครับ นะครับแล้วก็อะไร หวีให้เรียบนะ ให้เรียบนะ ให้เรียบแล้วก็ตัดขึ้นไป ประมาณนี้นะ หวีลงมาเลยนะครับ แล้วก็อากาศประมาณนี้ ตัดส่วนขึ้นไปเลย ความยาว เชื่อมเลย เชื่อม ด้านข้างก็ ยืนโน้มลงมา ตัดสไลด์เลย ประมาณนี้นะความยาว พอไหม มาดูข้างหลังครับทีนี้ ข้างหน้าพอดีไหม ไม่เห็นหน้าลูกค้าเลยเห็นแต่แมสดำไปครึ่งหน้าแล้ว หวีลงมาเลย ศูนย์องศานะครับ ทีนี้ปลายมันแหลมเกินไปใช่ไหมเราก็มาตัดปลายทิ้ง ตัดปลายทิ้ง มันเป็นตัว V ใช่ไหมตอนเนี้ย เราจะตัดปลายทิ้งเป็นรูปตัวอะไรตัว U ตัดทิ้ง ทีนี้เราก็อะไรตัดซิกแซก ลดความอะไรความแข็งกระด้างนิดนึง โน้มมาด้านข้างตัด บดร้อน มา หวีลงมาตัดอะไร ซิกแซก ให้มัน soft ลงไปนิดนึงนะ point cutting point cutting เป็นรูปตัวอะไรเป็นรูปตัว U จะเป็นแต่งเป็นรูปถ้วยรูปตัว V อะไรได้หมดนะ ไปออกแบบตกลงกันเอา โน้มมาด้านหลังครับ แล้วก็โน้มมาด้านข้าง ค่อยๆนะ โน้มมา ให้มันมา connect กับผมเลยผมสไลด์ส่วนหน้าเนี่ย นะครับ นะ ข้างหน้าบางนะ มาดู โน้มมา จะให้ layer ไหม
หืม
layer สไลด์ไหม ตัดแต่งฐานทรงเป็นรูปตัว U ก็พอ ข้างหน้าสไลด์แล้วนะครับ
layer สไลด์ยังไง
ก็ให้มัน layer ให้มันสั้นขึ้นมา
หน่อยนึง
ความยาวความยาวเท่าเดิมแต่ให้มัน layer ขึ้นมาสักสี่นิ้วห้านิ้วก็ได้
ไม่
ชอบหนาๆโอเค
จ้ะ ผมบางไง
ผมบางเพราะฉะนั้นก็อย่ายุ่งหัวฉัน ให้ตัดแค่นี้ก็พอนะ
มันไม่ทื่อใช่ไหม
ไม่ทื่อ มันแค่มันจะมันจะ อะไรนะมันจะเป็นผมที่ ดูหนาๆ
layer นิ้วเดียวได้ไหม
หึ
layer นิ้วเดียวได้ไหม
ได้ จัดให้ นิ้วเดียวก็คือ
สองนิ้วก็ได้อะเอา
ก็คือตอนนี้ผมมันมันมันตรงใช่ไหม
อ่า
เส้นบนเส้นบนกับเส้นล่างมันเท่ากันอยู่เป็นแต่เพียงว่าเราสไลด์ปลายนิดเดียวเอาออกตัดความยาวทิ้งไปเฉยๆนะครับตรงนี้เห็นไหม
จ้ะ
ถ้าคุณบอกว่าเอา layer นิ้วเดียวได้ไหมก็ขึ้นมาแค่นี้ ถ้า layer สองนิ้วขึ้นมาสามนิ้วสี่นิ้วห้านิ้วหกนิ้วเจ็ดนิ้วครึ่งหัว
อ๋อ
ยิ่งสูงยิ่งบาง
ไม่เอา อย่างนั้น
สรุปแล้ว layer ไหม
ไม่
ไม่ดีกว่า no no ก็ ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเล็มไล่ๆไปนิดเดียวแล้วกันเก็บเก็บ แล้วหน่อย แล้วก็แบ่งผมเป็นฮอตชูเกือกม้านะข้างบนนะครับ หวีนะครับหวีโน้มผมไปข้างหน้านะ หวีเข้าหวีออก โน้มไป แล้วก็ตัดไปปลายออกนิดเดียว ข้างหลังก็ยกขึ้นมา เขาไม่ให้อะไรเขาไม่ให้ layer ใช่ไหมเขาก็โน้มผมไปข้างหน้านะ ความยาวข้างหลังมันก็จะเท่าเดิม ความยาวเท่าเดิมนะโน้มไป ตัดปลายนิดเดียว แค่นี้ เราไม่ได้ layer ข้างหลังเลย นะครับ แล้วก็หวีเสยมาหลังบ้านนะ แสกกลางนะครับ ยกขึ้นมา ศูนย์องศา ศูนย์องศา ยกขึ้นมา นิดเดียว ไม่รู้จะตัดทำไมก็ต้องตัดนะ เช็คแล้วตรวจสอบนะ ตรวจสอบว่าผมซ้ายขวามันเท่าหรือเปล่ามันเหลือไหมที่เราตัดไว้อะนะครับยกขึ้นมา แล้วก็ตัดนิดเดียว ก็พอ
อ๋อ ลมเย็นๆได้ไหมจ้ะได้
มีคนก็ถามว่าไอ้ไปฉีดโบท็อกมาเนี่ยเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ฉีดเพื่ออะไรประโยชน์ที่ได้
ให้
ให้หน้าเราเปล่งปลั่งหน้าใสมีออร่า
ไม่
ใช่ไหม
ไม่ให้มีริ้วรอย
ลบริ้วรอย
จ้ะ
ไปฉีดโบท็อกเข้าไปเนี่ยให้ให้หนังมันตึง
ใช่เหมือนหน้าผากเห็นไหมหน้าผากเป็นรอยเห็นไหมนั่นแหละ
หน้าผากที่เป็นรอยย่นใช่ไหมรอยย่น
ใช่นั่นแหละก็ไปฉีดตรงนั้น
พอฉีดปั๊บนี่รอยย่นหายไปเลย
ก็ไม่มันก็ต้องใช้เวลาสักสามอาทิตย์มันถึงจะฟูเต็ม
เต็มที่เลยอยู่ได้นานไหม
สี่ห้าเดือน
โอ้คุยแล้วแล้วจ่ายค่าโบท็อกซ์ทีเข็มเท่าไหร่
แล้วแต่ แล้วแต่เราซื้อ
แล้วแต่เราซื้อคอร์ส
จ้ะ
เขาเหมาทั้งหน้าเลยป่ะหรือว่าเป็นจุดๆเราอยากจะให้ตรงไหนมันตึงลบรอยเหลียวย่นก็ตรงนั้น
ก็ เป็นจุด แล้วก็ตรงนั้น อืมรอยตีนกาอะไรพวกเนี้ย
อ๋อ อ๋อรอยตีนกา อืมครับแล้วเจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บ โดนไปกี่เข็มเนี่ย
หลายเข็มอยู่ <laughs> จนมึนละ
โดนจนมึนแล้ว โดนจนมึนนะครับ ก็เช็คผมนะทีนี้เราจะมาเช็คอย่าเพิ่งไดนะเป่าให้แห้งก่อนนะครับเป่าให้แห้งประมาณสัก เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็ได้ นะครับแล้วก็หวีผมลงไปเลยนะครับ ครับก็ ดึงผ้าให้มันตึงไว้นะ ผ้ามันตึงไว้ นะครับ เราตรงนี้ใช่ไหมแล้วก็ตัดนะ point cutting นะ ตัด point cutting ไป หวีโน้มมาข้างหน้าเห็นไหม ถ้าเราหนาถ้ามันหนาเราต้องการให้บางก็ดีบอกแต่ลูกค้าก็ไม่ต้องการบางนะ แต่แค่ point cutting ให้กรอบทรงมันคมนั่นสิให้มันนุ่มให้มัน soft ถ้าตัดตรงมันแข็งกระด้างใช่ไหม ถ้าลูกค้าบางให้ตัดตรงไปเลย อันนี้บางไม่บางบางแต่ไม่ไม่เยอะ กลางๆนะ มันก็ตัดตรงด้วยตัดซิกแซกด้วย point cutting ด้วย ตัวนี้ไหม ไม่สวยแล้วก็ point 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 ตัวนี้ทำไงดี นะครับมันกระด้างเกินไปใช่ไหม ช้อนขึ้นมาครับช้อนขึ้นมาแล้วก็ deep มา deep cutting ลดความกระด้างมันออก ให้มันนุ่มหน่อย ถ้ามันหนาก็อะไรสไลด์ freehand หน่อยๆนะ นิดนึง เราเป็นช่างเราไม่ต้องไปขอลูกค้าพี่ เอาสไลด์บางหน่อยไหมข้างหน้าไม่ต้อง ถ้าเรามั่นใจเราสไลด์เลยเขาต้องการความสวย เน้นย้ำเลยสวยๆฉีดโบท็อกซ์เขาอย่างได้สวยๆเลย
อืม
เท่าไรก็จ่ายฉันอยากสวย ไม่อยากเห็นรอยตีนกา อยากหน้าผากเต่งตึงมีออร่า นะ นะครับนี่แล้วก็หมุนเก้าอี้เนี่ย เก้าอี้ผมลืมปลดล็อกนะครับหรือว่าลูกค้าน้ำหนักเพิ่มขึ้นก็ไม่รู้นะ ผมว่าน่าจะเป็นข้อสุดท้ายนะ น้ำหนักขึ้นไหมคุณเหมียวช่วงนี้
ขึ้น
ขึ้นเพราะอะไร
กินเยอะ
โทษโทษโควิด โทษไหมโควิด
ไม่
โทษปากตัวเองนะ
ใช่
กินไม่หยุด
กินแล้วนอน
<laughs> กินแล้วนอนนะแล้วก็พอย พอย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  นะครับพอยพอย ลากมานะครับ ลากมาแล้วมาพอย ก็ได้นะ โน้มมาโน้มออกมานะให้มันเพลียๆนะ มันจะได้เห็นนะตรงไหนที่เราจะต้องตัดออก หนาใช่ไหมแล้วก็อะไร deep cutting ช้อนมาครับตัด deep เจอทุกวันเลยผมบางอยากจะได้หนา
อืม
ผมทำไม่ได้นะ ผมตัดผมเฉยๆให้สวยเป็นทรงเฉยๆนะ ผมไม่สามารถที่จะตัดให้บางและหนาขึ้นได้ อย่าคาดหวังกับผมนะ นะครับคุณอยากหนาคุณก็ต้องไปปลูกผมนะครับต้องไปใส่วิกหรือว่าเป็นอะไร ย้ายผมส่วนที่หนามาไว้นะครับข้าง จุดไหนที่บางนะ ต้องปรึกษาหมอนะ นะครับ นะ ดูความยาว นะขึ้นไปเออ ดูความยาวซ้ายขวา วัดดู วัดระยะ นิดนึงค่อยออก อ้าวทีนี้ก็ หมุนเก้าอี้นะครับกลับมา แล้วก็ มาตรวจสอบอีกนะถามทรงนะ ตรวจอีกนะครับว่ามันสวยไหม นะครับ ข้างหน้าพอดีนะความยาวคุณเหมียว พอดีไหม หรือจะขึ้นอีก
ไม่แค่นี้แหละ
แค่นี้เขาบอก หวีผมมาข้างหลังนะครับนะตรวจสอบดู ผมที่อะไร ที่มันแตกปลายคุณจะแก้ไงให้ลูกค้าไม่ต้องไปถามลูกค้าหรอกจับนะครับพลิกมาอย่างนี้นะ แล้วก็เล็มออก จัดการเลยไม่ต้องไปถามเขา เขาอยากจะเล็มจนใจจะขาดอยู่แล้ว คิดให้เขาเลย นะครับนี่นะครับเทคนิคนะ โค้งมันก็พอแตกปลายมันโผล่แล้วก็สวยๆอย่างนี้นะ เทคนิคนะเทคนิคนะ ตรงไหนที่มีแตกปลายแล้วก็จัดการเลย นะครับอาจจะเสียเวลาบ้างนิดหน่อยก็ไม่เป็นไร มันเป็นงานของเราเห็นแตกปลายไปเนี่ย จับขึ้นมาบิดนะ ตัดเลย นะ กรรไกรคมๆนะครับต้องคมนะ ถ้าไม่คมอะไร มันเหมือนไปซ้ำอาการของเราทำให้แตกปลายอีก ช่างใหญ่ใช้กรรไกรด้ามละหมื่นนะ ครับในการตัดผมให้ลูกค้า หมื่นสองหมื่น นะ มันฟีลลิ่งอ่ะจะตัดตรงไหนก็ได้ แตกปลายไหม เราเป็นช่างเราก็ต้องทำให้มันดีขึ้น ไม่ใช่ทำให้มันเลวลง เห็นไหม พอยพอยพอย นะ ตัวนี้มันหนาไปก็อะไร ห้าที่เสื้อที่เบาๆนิดๆ ความยาวครับข้างหลังมองเห็นไหม พอดีไหมความยาว
อืม
หรือมองไม่เห็น
เห็นอ่ะ
เห็นไหม
จ้ะ
ยาวไปไหม
ไม่อะ
หาเรื่องตัดตัวนี้หาเรื่องตัดนะ นิดๆเหมือนในแบบหรือได้ตรง
แบบนี้แหละ
เอาแบบนี้ได้ตรงใช่ไหม ลุยเลย
ค่ะก็วันนี้นะคะขอบคุณคุณเหมียวนะคะที่อนุญาตให้ ช่างใหญ่นะคะถ่ายทำวิดีโอนะคะสอนเทคนิคดีๆนะคะให้กับรุ่นน้องๆนะคะ ให้ได้รับชมนะคะ ก็ ผมที่แห้งเสียแตกปลายนะคะเราก็จะมีวิธีการตัดนะคะยิ่งลูกค้าบอกไม่อยากตัดสั้น อะไรพวกนี้นะคะเราก็จะมีเทคนิคต่างๆนะคะก็เพื่อนๆก็ดูนะคะแล้วก็เอาไปปรับใช้ นะคะ กับ งาน นะคะท่านไหนที่เปิดร้านอยู่แล้วนะคะก็
คุณเหมียวใส่น้ำมันไหม
ไม่ใส่
ช่างใหญ่ตัดผมหัวละ หนึ่งพัน บาทนะโทรจองคิวเข้ามาร้านอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมนะครับกทม
ข้างหน้าไม่ทื่อใช่ไหม
ว่าไงข้างหน้า
ข้างหน้าไม่ทื่อใช่ไหม
จะเอาบางอีกก็ได้ผมว่าประมาณนี้กำลังดีให้มันมีน้ำหนักบ้าง หรือจะบางกว่านี้
ไม่วาง
ตัดได้เรื่อยๆสั่งเลิกเมื่อไรก็เลิก
ไม่
ถึงไหนแล้วเนี่ย คุย <laughs> ลูกค้าถามก็คุยกับลูกค้านะก็ ร้านตั้งอยู่ปากซอยพหลโยธินห้าสิบสองเขตสายไหมกทมนะครับ เดินทางด้วยรถไฟฟ้า บี ที เอส มาลงที่สถานีสะพานใหม่ ออกประตูสี่เดินเข้าซอยไม่เกินห้าสิบเมตรนะร้านอยู่ขวามือสังเกตป้ายกะลีสีส้ม รหัสร้านแปดสี่สี่ห้านะ ส่งพัสดุให้ลูกศิษย์ทั่วประเทศด้วยนะครับแล้วก็ตัดผมชายด้วยนะครับมี มีช่างอุตัดผมหัวละห้าร้อยนะช่างใหญ่หัวละ หนึ่งพัน บาทนะครับช่างเบนหัวละสามร้อยนะครับขึ้นไป นะครับไม่ได้ตัดฟรีนะไม่ต้องโทรมานะอย่าจะมาเป็นนางแบบนะครับนี่ลูกค้าจริงๆคุณเมียวก็เป็นลูกค้าตัดมาสิบกว่าปีแล้วนะครับตัดตั้งแต่ตัวเพียวๆหุ่นเหมือนนางสาวไทยเลยตอนนี้ก็ นะครับบวมๆนิดนึงเนื่องจากอะไรกินเยอะนะรู้สึกเป็นไงมั่งคุณเมียวเบาหัวไหม
สีแดงๆออกหมดไหม
เหลือน้อย ไม่หมดแต่ก็เหลือน้อย
ไหน
เหลือน้อยก็ค่อยๆเล็มออกแล้วกันเพราะว่าคุณเหมียวก็ทำสีมั่งยืดมั่งนะครับก็เป็นเรื่องปกติที่ผมมันจะเสียนะถ้าเราจะตัดให้มันหมดก็มันก็จะสั้นค่อยๆขยับนี่ขยับขึ้นมาประมาณสี่ห้านิ้วก็ประมาณคืบหนึ่งอะนะครับวันนี้ลาไปก่อนฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยขอบคุณคุณเหมียวครับสวัสดีครับ
นี่ค่ะ
ลาไปก่อนบ๊ายบาย see you again tomorrow.
ไทยข้างหลังให้นะ